แล้วก็บ้านยายยุ่น จะไกลสุดก็หลังนี้แหละค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> คุณยายสุยิ้มสวยจัง
ดี
เดี๋ยวให้ท่านลองอธิบายคุณยายว่าเรามาทำอะไรเนาะ
ยายสวัสดีจ้า
จ้า
หอยาย อาจารย์เปิ่นจะมาถ่ายหูปให้ยายนะจ้า ถ่ายหูป
ถ่ายรูป
เออเพราะเปิ่นเป็นช่างภาพ มาถ่ายหูปให้ยายให้งามๆแล้วก็ใส่กรอบให้ตุ้ย
จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมามอบให้ยาย บ่ได้เสี่ยงสตังค์สักบาท เขาบอกเก็บสตังค์เปิ่นจะทำบุญ
ผมทำบุญครับ
จ้ะ
จ้ะอาจารย์เปิ่นทำบุญฟรีทุกอย่าง
อืมฟรีทุกอย่าง ครับ
จ้ะเดี๋ยวยายถ่ายเนาะ
จ้ะ
เฮาอมเมี่ยงขวางเหี่ยก่อนเนาะหูปจะได้งามๆ
เดี๋ยวค่อย <laughs> แกอายแกอาย ยิ้มก็ได้ หัวเราะก็ได้ <laughs> อย่างนั้นละครับ ยิ้ม อ๋อ ผมจำได้ละ หลังนี้ก็คุณยายที่อยู่ที่ว่าไกลสุดของตำบลแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์นี่คือท้าย
ที่เรามาเริ่มที่ท้ายสุดเลย นั่นไง คุณยายอยู่นั่น
มา นี่โน่นนี่ไผ่นี่นี่นี่แพ
นะจำตัวเองได้ไหมนี่
นี่ไผ่นี่นี่ ไผ่เออเอองามก็จ้ะ
<laughs>
อืม
จำ
ชอบก็
จำทีมงานไม่ได้
งามชอบก็จ้ะ
แต่พอเอาลูกให้ดู
ชอบก็
อืม
ชอบก็
จ้ะ
เออสุดยอดเลย
งาม
งามเนาะ
จ้า
วันนี้เอาหูปมาหมอมให้ยายนะจ้ะ
จ้ะ